เหลือเชื่อว่ามีคนคิดแบบนี้อยู่ในโลก แล้วก็น่าจะมีเยอะด้วย มีดราม่าจากเพจดังเพจหนึ่งได้เขียนว่าต้องเป็นคนแบบไหนถึงอยากจะแซงคิวเคสหัวใจหยุดเต้นมาด้วยอาการป่วยปวดศีรษะสามวันใครบอกว่าวิกฤต ต้นทางซึ่งปัจจุบันได้ลบไปแล้วได้เขียนโพสต์เอาไว้ว่าเช้านี้เมื่อตอนหกโมงกว่าน้าเราโทรมาบอกว่าแม่เราอาการหนักต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เราบอกกับน้องๆว่าฝากร้านด้วยนะ เดี๋ยวมานะ รับแม่ไปโรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินพยาบาลบอกว่ามีผู้ป่วยวิกฤตหัวใจหยุดเต้นในห้องขอให้รอก่อน บอกเลยตอนนั้นคิด เชี่ยแม่กูก็วิกฤต แต่ก็รออยู่หน้าห้องฉุกเฉินผ่านไปสักพักหนึ่งเราเลยไปเปิดประตูห้องดูเห็นน้องที่รู้จักกันเลยใช้ให้เป็นประโยชน์ แม่เราได้เข้าห้องฉุกเฉินได้รับการรักษา ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ ติดแฮชแท็กหัวอกคนเป็นลูก คุณหมอและพยาบาล อ่านแล้วก็ตกใจเขากล้าดียังไงในการโพสต์แบบนี้ มีการเรียกทัวร์ไปลงที่หน้าบ้านตัวเอง แล้วหลังจากนั้นข่าวว่าหลานสาวของผู้ที่เสียชีวิตก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยว่า เคสนี้ผู้ป่วยได้เสียชีวิตแล้ว ปรากฏว่าทัวร์ลงหนักมาก พอดีว่าเราเข้าไปไม่ทันก็เลยไม่ทราบว่าทัวร์ลงหนักขนาดไหน แต่มีคุณหมอที่อยู่ในสถานการณ์นั้นได้ออกมาเล่าเหตุการณ์เมื่อ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณหมอจิรศักดิ์ขออนุญาตเล่าเคสนี้ ในเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีมีผู้ป่วยมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกมา หนึ่ง วัน ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจพบว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ได้ประสานงานกับโรงพยาบาลชัยภูมิเพื่อเตรียมส่งต่อผู้ป่วยเข้ารับการสวนหัวใจ ระหว่างการเตรียมการส่งต่อผู้ป่วยเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นจึงได้ทำการ CPR ทันที โดยมีการประกาศให้ญาติในบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินได้ทราบว่าขณะนี้กำลังปั๊มหัวใจอยู่ ขณะกำลังทำ CPR มีเสียงกดกริ่งเรียกจากหน้าห้องฉุกเฉินหลายครั้ง และได้ยินเสียงดังมาจากญาติ ผมจึงให้พยาบาลอีกท่านหนึ่งออกไปประเมิน พบว่ามีผู้ป่วยใหม่มาด้วยอาการปวดศีรษะมา สอง วัน พยาบาลจึงได้ชี้แจงกับญาติว่ากำลังมีเคสด่วนอยู่ขอให้รอสักครู่ อย่างไรก็ตามญาติยังคงมากดกริ่งเรียกซ้ำอยู่หลายครั้งในระหว่างที่ทำการ CPR เพื่อป้องกันการปะทะทางวาจาหรือว่าเหตุการณ์ที่รุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดนั้น ผมจึงได้ตัดสินใจให้พนักงานเวรเปลเข็นผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะเข้ามารอภายในห้องฉุกเฉินก่อน และการทำ CPR ก็ดำเนินไปประมาณ สามสิบ นาที ผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการช่วยชีวิตและเสียชีวิตในที่สุด จึงได้แจ้งญาติให้ทราบ จึงค่อยไปตรวจรักษาผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะต่อในลำดับถัดไปขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันด้วยมากๆครับ จังหวัดชัยภูมิเราพยายามที่จะพัฒนาระบบส่งต่อสวนหัวใจให้รวดเร็วและทันเวลา เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยรอดชีวิต เสียใจมากๆจริงๆกับเคสนี้ ข้อชี้แจงเพิ่มเติมเวรณเวลานั้นมีผม ซึ่งเป็นแพทย์เวรแล้วก็พยาบาล สอง คน อี เอ็ม ที หนึ่ง คน พนักงานเวรเปลหนึ่งคนขอยืนยันว่าการดูแลผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินของเราเป็นไปตามลำดับความรุนแรงของโรค และไม่มีการเลือกปฏิบัติหรือว่าใช้เส้นสายในการเข้ารับการรักษา ผู้ป่วยทุกคนได้รับการดูแลตามมาตรฐานการแพทย์และตามหลักการของความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ การที่มีการชี้แจงแบบนี้น่าจะเป็นเพราะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะ ในต้นโพสต์ทำไมมีการอ้างว่าพอดีว่ารู้จักน้องคนที่อยู่ในห้องฉุกเฉินก็เลยใช้ให้เป็นประโยชน์ นั่นก็หมายถึงว่าการเลือกปฏิบัติ เพราะว่ารู้จักเจ้าหน้าที่ข้างในก็เลยได้รับคิวเข้าไป นี่คือด้านมืดของญาติผู้ป่วยท่านนั้น ไม่แน่ใจว่าหลังจากนั้นเขาจะรู้สึกผิดอย่างจริงจังหรือเปล่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้ป่วยที่เขาคิดอยากจะไปแซงคิวนั้นก็เสียชีวิตในที่สุด น่าจะเป็นความเห็นแก่ตัวอย่างถึงที่สุดที่สามารถจะเอาเคสของการปวดหัวสามวันไปเปรียบเทียบกับผู้ป่วยวิกฤตหัวใจหยุดเต้น